你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นม.3 ทุกๆคนนะคะคาบภาษาจีนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยจ้า ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะคะ ในตอนต้นคลิปนะคะ เราชื่อจะทบทวนคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับปีนักษัตรให้ด้วยนะคะ เด็กๆไปท่องกันมาแล้วหรือยังเอ่ย สำหรับการท่องคำศัพท์นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราชื่อบอกว่าให้เราฝึกท่องภาษาไทยก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ไปฝึกอ่านคำศัพท์ที่เป็นภาษาจีนนะคะ จะเริ่มจากปีชวดนะคะ ชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุลนะคะ เริ่มจากปีชวดก็คือปีหนูนะคะ 属牛 虎 兔 龙 蛇 马 羊 猴 鸡 狗 猪 เด็กๆมีการไปฝึกอ่านฝึกท่องคำศัพท์มาบ้างหรือยังเอ่ย ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะคะ เราจะมาสร้างประโยคสนทนาง่ายๆนะคะ你属什么你属什么属ก็คือเกิดปีนะคะ เกิดปีอะไรนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะใช้เฉพาะกับ ปีที่เป็นปีนักษัตรนะคะ เวลาตอบนะคะ我属牛我属牛ฉันเกิดปีวัว นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ你属什么你属什么คุณเกิดปีอะไร หรือว่าเธอเกิดปีอะไรนะคะ我属牛我属牛ฉันเกิดปีวัว ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ你属什么你属什么คุณเกิดปีอะไร我属猪我属猪ฉันเกิดปีหมู ตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนะคะ你属什么你属什么คุณเกิดปีอะไร 我属马我属马คำนี้ที่ต้องอ่านออกเสียงว่าสูนะคะก็เนื่องมาจากว่ามันเป็นเรื่องของวรรณยุกต์นะคะในการจับคู่เพราะว่าวรรณยุกต์ที่3มันอยู่ติดกัน3ตัวนะคะจะต้องมีการผันเสียงที่เปลี่ยนไป นะคะ อันนี้ก็คือฉันเกิดปีม้านั่นเองนะคะเราสามารถเปลี่ยน ปีนักษัตรด้านหลังได้นะคะประโยคคำถามไม่ได้ยาวนะคะแล้วก็คำตอบก็ไม่ได้ยาวนะคะ เด็กๆลองดูลองฝึกดูได้นะคะ ในส่วนของการบ้านนะคะจั่วเย่นะคะให้เด็กๆทำลงในสมุดคัดจีนนะคะแค่3ข้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่1นะคะ A 你属什么คุณเกิดปีอะไร B 我属马我属马นะคะฉันเกิดปีม้านะคะ ข้อที่2เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนประธานดูบ้างนะคะป้าปะ属什么ป้าปะ属什么คุณพ่อเกิดปีอะไรนะคะ เวลาตอบ ป้าปะ属蛇ป้าปะ属蛇นะคะคุณพ่อเนี่ยเกิดปีงูใหญ่นะคะหรือว่าปีมังกรปีมะโรงนั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะ爷爷属什么爷爷属什么คุณปู่เกิดปีอะไรนะคะ爷爷属羊爷爷属羊คุณปู่เนี่ยเกิดปีแพะหรือว่าปีมะแมนั่นเองนะคะ สำหรับการบ้านนะคะให้เด็กๆนะคะแต่งประโยค3ข้อลงในสมุดคัดจีนนะคะเขียนคำแปลแบบที่ตัวอย่างตรงหน้าสไลด์นี้เลยนะคะแต่ว่าให้เด็กๆนะคะเปลี่ยนประธานอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่ชายน้องชายคุณอา คุณย่าคุณยายได้หมดเลยนะคะให้เปลี่ยนประธานนะคะโดยที่ไม่ซ้ำกันนะคะในแต่ละข้อนะคะ แล้วก็เปลี่ยน ปีนักษัตรนะคะจะแต่งเองหรือว่าจะไปถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบุคคลที่เราใช้เป็นประธานในประโยคก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะนอกจากการบ้านแล้วการทบทวนคำศัพท์แล้วเด็กๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะไว้เปิดเทอมเรามาเจอกันใหม่นะคะ你们再见บ๊ายบาย。